ทีนี้ข้อที่ 5 นะครับ บอกว่าสารประกอบในข้อใดนะครับ มีชนิดของพันธะต่างจากข้ออื่นนะครับ ก็จะมีออกซิเจนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ตัวออกซิเจนนะครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ CO2 นะครับ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ CO นะครับ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ แล้วก็แก๊สคาร์บอนซัลไฟด์นะครับ ไม่ใช่แก๊สนะครับคาร์บอนซัลไฟด์นะ ข้ออื่นเป็นแก๊สหมดก็เลย อ่านผิดไปนะครับขออภัยนะครับ ข้อนี้ที่ ต่างจากพวกนะครับครูดูแล้วมันเป็นพันธะคู่หมดนะครับ ยกเว้นข้อเดียวนะครับที่ไม่ใช่ก็คือตัวแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ จะมีพันธะเดี่ยวอยู่นะครับ เป็นพันธะคู่ยังไง อย่างเช่นออกซิเจนเนี่ยเวลาจับกันนะครับมันก็จะมีการแชร์เวเลนซ์อิเล็กตรอนในลักษณะคู่แบบนี้ใช่ไหมคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะเป็นการแชร์แบบนี้นะครับ ฟืบ คาร์บอนมี 4 ใช่ไหมก็จะมาแชร์กับตัวออกซิเจนแบบนี้เป็นพันธะคู่ใช่ไหมครับ ต่อไปคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ C นะครับ แล้วก็เป็นพันธะคู่ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ คาร์บอนไดซัลไฟด์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพันธะคู่ในลักษณะนี้นะครับC นะครับ ก็จะมาแชร์กันกับซัลเฟอร์นะครับ ทีนี้มีตัวเดียวที่จะต่างจากเพื่อนคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วถามว่ามันจับแบบไหนนะครับ ก็คือแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยจะเป็นทั้งพันธะคู่และพันธะเดี่ยวนะครับ ที่ทำให้เกิด resonance นะครับ จึงมีการเขียนโครงสร้างได้เนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะที่มันจะเขียนสลับข้างกันได้นะครับ ก็คือเวลาเราเขียนถ้ามันเป็นโครงสร้างแบบ resonance เนี่ยคือเราจะเขียนในลักษณะแบบนี้ใช่ไหม มีพันธะคู่มาที่ O อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นพันธะเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะเขียนสลับข้างกันได้นะครับ ก็คือเป็นซัลเฟอร์นะครับ แล้วก็ มีพันธะเดี่ยวนะครับ อีก ฝั่งหนึ่งก็คือเป็นพันธะคู่แบบนี้ ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเราจะเขียนสรุปเราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ฟืบแล้วก็มีขีดมาใช่ไหมแล้วก็ขีดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ O นะครับดังนั้นตัวที่จะมีพันธะต่างจากเพื่อนเลยก็คือตัวแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่เองนะครับ ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ฝึกให้ตัวเองมีประสบการณ์นะครับ ข้อสอบมันไม่ได้ยากแต่เพียงแค่เราอาจจะ ไม่ได้ทำนะครับ หรือเราอาจจะไม่เคยทำทำให้เราไม่รู้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ ฟังบ่อยๆครูเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ตัวข้อที่ 6 นะครับ พลังงานในข้อใดไม่เกี่ยวนะกับการเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์นะครับ เรามาดูการขั้นตอนการเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์ก่อนนะครับตัว NaCl ของเราตรงนี้นะครับการเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะครับคือการเกิดพันธะไอออนิกนะครับระหว่างโซเดียมกับคลอไรด์เนาะโดยการเกิดพันธะไอออนิกประกอบด้วยการระเหิดของโซเดียมนะครับเพื่อเปลี่ยนโซเดียมเป็นของแข็ง นะครับให้กลายเป็นโซเดียมที่เป็นแก๊สนะครับ ที่เขาเรียกว่าการเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะครับแล้วนะครับใช้พลังงาน ionization หรือ IE เนี่ยนะครับที่เปลี่ยนโซเดียมนะครับกลายเป็นโซเดียมไอออนหรือเปลี่ยนให้มันเป็นแก๊สเนี่ยนะครับส่วนอีกฝั่งของอะโลหะคือตัวคลอไรด์นะครับหรือ Cl2 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนโดยใช้พลังงานในการสลายพันธะนะครับ ให้กลายเป็น ตัวคลอไรด์1อะตอมนะครับจาก Cl2 เนี่ยนะครับแล้วจึงคายพลังงานสัมพันธภาพของ EA นะครับให้กลายเป็น ตัวโซเดียม ตัวคลอไรด์ไอออนนะครับเพื่อที่จะมารวมตัวกับตัวโซเดียมไอออนนั่นเอง นะครับแล้วก็ตัวโซเดียมไอออนแล้วก็คลอไรด์ไอออนเนี่ยนะครับ จะรวมกันเนี่ยก็คือโดยใช้พลังงานที่เรียกว่าพลังงานแลคทิสนั่นเองนะครับตัว ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีพลังงานสัมพันธภาพตัว สัมพันธภาพอิเล็กตรอนนะครับที่ จะใช้ในตอนแรกนะครับก็คือตอนโซเดียมนั้นที่จะกลายเป็นแก๊สใช่ไหมครับแล้วก็มีการระเหิดที่ครูบอกว่ามันจะกลายเป็นโซเดียมไอออนนะครับเสร็จปุ๊บพลังงานแลคทิสเนี่ยก็จะใช้ตอนที่มันรวมตัวกันใช่ไหม ระหว่างตัว โซเดียมไอออนกับตัว Cl นะครับ ตัวการสลาย พันธะเนี่ยก็คือใช้ในตอนที่สลายตัว คลอไรด์ห้อย2นั่นเองนะครับให้เป็น คลอไรด์ไอออนนะครับ ตัวที่มันไม่เกี่ยวเลยก็คือไม่มีการหลอมเหลวนะครับในการเกิดสารประกอบที่เรียกว่า โซเดียมคลอไรด์นะครับจะมีเพียงแค่ที่มันเกี่ยวข้องก็คือพลังงานสัมพันธภาพอิเล็กตรอนนะครับเกี่ยวข้องตอนที่ ตัวโซเดียมมันกลายเป็นแก๊สนะครับ แล้วก็มีการระเหิดนะครับแล้วก็จะมีพลังงานแลคทิสเกิดขึ้นตอนที่มันจะไปรวมตัวตอนที่เป็นไอออนแล้วนะครับแล้วก็มีการสลายพันธะของคลอไรด์นั่นเองนะครับตัวที่ไม่เกี่ยวเลยจะเป็นพลังงานการหลอมเหลวนะครับสำหรับข้อนี้ข้อที่มันผิดที่ไม่เกี่ยวข้องเลยก็คือข้อ 5 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดถูกต้องสำหรับการเรียงลำดับอัตราการแพร่ของแก๊สที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 บรรยากาศนะครับ โดยที่โอ้ใจดีด้วยนะครับ บอกมวลอะตอมมาด้วย ไฮโดรเจนเป็น 1 คาร์บอนเป็น 12 นะครับ ไนโตรเจนเป็น 14 ออกซิเจนเป็น 16 นะครับ เราต้องหามวลอะตอมของแต่ละตัวก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อนี้ เราจะมาดูที่นะครับมวลอะตอมนะครับไม่ใช่มวลโมเลกุลนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ มีมวลโมเลกุลน้อย หรือว่าน้ำหนักมันน้อยเนี่ย มันก็จะแพร่ได้เร็วใช่ไหมครับ กว่าแก๊สที่มีมวลโมเลกุลที่มาก มันก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าเหมือนกับคนอ้วนกับคนผอมอ่ะ ถ้าคนผอมก็จะแพร่ไปได้เร็ว วิ่งแข่งกันเนี่ยไปเร็วมาก แต่คนอ้วนเนี่ยก็จะวิ่งได้ช้านะครับ เราก็จะมาหาว่าตัวไหนที่มันใหญ่มันเล็กคำว่าเราจะดูว่าตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็ก เราก็จะมาดูจากตัวมวลโมเลกุลนะครับ โดยที่เราก็จะมาหาจากตัวมวลอะตอมที่เขาให้มานี่แหละนะครับเท่าที่ครูดูเนี่ยมันก็จะมีตัวแรกก็คือตัวแอมโมเนียใช่ไหม NH3 นะครับ แล้วก็CO คาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมตัว CO2 นะครับ และคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ตัวออกซิเจนนะครับ วิธีการทำก็ เราจะมาหาสิ่งที่เขาเรียกว่าตัวมวล โมเลกุลนะครับ เพื่อจะดูว่า สาร 4 ตัวเนี้ยตัวไหนที่มีขนาดใหญ่ตัวไหนที่มีขนาดเล็กนะครับ เริ่มจาก NH3 นะครับ N ก็คือเนี่ยเห็นไหมมีมวลอะตอมคือ 14 ใช่ไหมครับ ก็คือ 14 แล้วมี N กี่ตัวล่ะ มีไนโตรเจนกี่ตัว มีตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็คือ 14 คูณ 1 โอเคไหม แล้วก็ไฮโดรเจนเราก็มาดูมีมวลเท่าไหร่ บวกกับมวลคือ 1 ใช่ไหมครับ มีมวลอยู่ 1 มีกี่ตัวครับ มีอยู่ห้อย3ไหมมี 3 ตัวก็เป็น1คูณ3ก็จะบวกเข้ามาก็เป็น 14คูณ1เป็น 14 1คูณ3ได้ 3 บวกกันก็คือมวลโมเลกุลก็คือ 17 นั่นเอง นะครับตัวต่อไป CO CO ก็คือ C มีมวล อะตอมอยู่ 12 ใช่ไหม C มีกี่ตัว มีอยู่ตัวเดียวนะครับ บวกกับ O O ก็ 16 ใช่ไหม16 นะครับ มีกี่ตัว มีตัวเดียวนะครับ12 บวก 16 นะครับ ก็คือ 28 นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเหมือนเดิมเลยคาร์บอนเป็น 12 ใช่ไหมมีอยู่ 1 ตัวนะครับ บวกกับออกซิเจนนะครับ มวลอะตอมก็คือ 16 นะครับ แต่มีอยู่ 2 ตัวก็คือคูณ 2 เข้าไปนะครับ บวกกันแล้ว 12 16คูณ2 32 บวกอีก 12 เป็น 44 นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับออกซิเจนนะครับออกซิเจนก็คือ 16 ใช่ไหมครับ มี มีอยู่กี่ตัวเอ่ยมีอยู่2ตัวใช่ไหม พอมันห้อย2เนี่ยนะครับก็คือ16คูณ2ก็เป็น32นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยเคลื่อนที่ได้ช้าสุดก็คือ ตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่ามีมวลโมเลกุลมากสุดเลยตัวที่มีมวลโมเลกุลน้อยสุดก็คือแก๊สแอมโมเนียนั่นเองนะครับ ในนี้นะครับ ที่เขาถามอะไรเอ่ยที่แพร่ที่อุณหภูมิ 25 องศานะครับ เรียงลำดับการแพร่ใช่ไหม โอเค เอาเรียงลำดับจากมากสุดก่อนใช่ไหมครับ มากสุดก็จะเป็นตัวแก๊สแอมโมเนียนะครับใช่ไหมเพราะมันแพร่ได้เร็วมากสุดนะครับถัดมาครับ ที่แพร่ได้เร็วมาอีกก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์โอเคนะครับพวกนี้ผิดไปแล้วนะ มาดูว่าข้อไหนถูกนะครับ ทีนี้อันต่อไปก็คือที่แพร่ได้เร็วอยู่ก็คือเนี่ยออกซิเจนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่แพร่ได้ช้าสุดเลยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่4นั่นเอง เรียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น17ใช่ไหมมวลโมเลกุลตัวนี้ก็เป็น28ใช่ไหมตัวนี้ ออกซิเจนก็คือ32นะครับส่วน ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็คือ44เลยอันนี้ตัวอ้วนสุดเลยหนักสุดมันก็เลยเคลื่อนที่ได้ช้าที่สุดนั่นเองนะครับตัวที่เคลื่อนที่ได้เร็วแพร่ได้ดีที่สุดก็คือ แอมโมเนียนะครับช้าสุดก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากที่เราหาตัวมวลโมเลกุลออกมานะครับ โอเคข้อนี้ออกบ่อยนะครับออกบ่อยนะครับข้อนี้แล้วก็ไม่ค่อยยากนะครับแต่ส่วนใหญ่จะคิดว่ายากแล้วก็ ทิ้งไปนะครับก็พยายามทำนะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ติวข้อสอบนะครับ เพื่อที่จะสอบเข้าม.4 นะครับ ยังไงครูก็ฝากนักเรียน กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การที่นักเรียนจะสอบได้นะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้นักเรียนเกิดความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบ นะครับ ดังนั้น ก็ฝากนักเรียนกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็คุณครูก็จะพยายามนะครับทำข้อสอบออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกดูว่าแต่ละข้อมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ช่วยให้นักเรียนได้สอบเข้าม.4 ในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม